เปรตกินมูด อุจจาระ ของเสีย เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่ในสมัยพุทธกาล แน่นอนว่าเรื่องของผีเปรตคนไทยย่อมรู้จักกันดีอยู่แล้ว โดยทั่วไปตามหลักพุทธศาสนานั้น เปรตถูกแบ่งออกหลายประเภทด้วยกัน ตามลักษณะกรรมชั่วที่ได้กระทำ ในตอนยังมีชีวิตอยู่ โดยเรื่องราวที่ได้เกิดขึ้นนี้ เกิดขึ้นกับพระรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาล พระรูปนี้ ได้ออกเดินทาง โดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อที่จะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า โดยในช่วงแรกๆ พระภิกษุรูปนี้ได้ออกเดินทางมาพร้อมกับคาราวานขนส่งสินค้า แต่เมื่อมาถึงที่กลางทาง คาราวานขนส่งสินค้า ได้แวะพักที่กลางทาง ซึ่งก็เป็นป่า ทางด้านพระภิกษุ จึงได้ปลีกวิเวก แยกตัวออกไป เพื่อที่จะหาที่สงบ เพื่อทำสมาธิและภาวนาจิต แต่ด้วยความอ่อนล้าที่เกิดจากการเดินทางมาเป็นระยะเวลาเนิ่นนาน มันก็ได้ทำให้พระภิกษุรูปนี้ผล็อยหลับไป เมื่อครั้นที่พระภิกษุตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาเย็นใกล้จะค่ำ พระภิกษุก็ได้พบว่ากองคาราวานขนส่งสินค้านั้นได้อันตรธานหายไปแล้ว พวกเขา อาจจะลืมพระภิกษุหรืออาจจะจงใจ ทิ้งพระภิกษุไว้ เพราะอาจจะมองว่าการเดินทางของพวกเขา ล่าช้าอาจจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ก็ไม่ทราบได้ แต่ในตอนนี้พระภิกษุจำเป็นต้องเดินทางแต่เพียงลำพังโดยผู้เดียว โดยที่ในตอนนี้มันก็ใกล้จะค่ำเต็มที พระภิกษุได้เดินทางเรื่อยมาจนไปถึงยังบริเวณใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งเป็นที่สิงสถิตของรุกขเทวดา เมื่อได้เห็นพระภิกษุเดินทางมาเพียงแค่รูปเดียว รุกขเทวดา จึงได้จำแลงกายเป็นชายหนุ่มมนุษย์ และได้เข้าไปกราบนมัสการพระภิกษุรูปนั้น ก่อนที่จะนิมนต์ให้ท่านมานั่งพักที่ใต้ต้นไม้ที่เขานั้นสิงสถิต ซ้ำรุกขเทวดายังดูแลพระภิกษุรูปนี้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งทายารักษาเพื่อบรรเทาอาการเหนื่อยล้าจากการเดินทางให้กับพระภิกษุ ในขณะที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยสนทนากันอยู่ จู่ๆ ก็ได้มีนางเปรตหญิงตนหนึ่งนุ่งห่มเสื้อผ้าขาดซ่อมซ่อร่างกายผอมแห้งดูน่าเกลียดน่ากลัวโผล่ขึ้นมา นางเปรตตนนี้กำลังก้มลงไปเลียตามบาดแผลที่ร่างกายเพื่อที่จะเลียกินน้ำเลือดน้ำหนองที่ค่อยๆไหลเยิ้มออกมาจากร่างกาย พระรูปนี้ก็ได้แต่ชงนใจว่านี่ มันคืออะไรกันแน่ นางเปรตจึงได้เดินเข้ามาหาพระภิกษุและชายหนุ่มอย่างช้าๆชายหนุ่มจึงได้บอกกับพระภิกษุว่า นางเปรตที่เห็นอยู่นี้นางนั้นได้มาที่นี่ทุกวัน นางเปรตตนนี้ ได้เดินเข้ามาเพื่อร้องขอของกินอย่างหิวโหยไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารหรือน้ำซ้ำนางยังร้องขอเครื่องนุ่มห่มและเสื้อผ้าต่างๆรุกขเทวดาในร่างของชายหนุ่มจึงได้จัดให้ตามคำที่นางขอโดยได้หยิบทั้งข้าวปลาอาหาร และก็เครื่องนุ่มห่มยื่นให้กับนาง นางเปรตก็รับสิ่งเหล่านั้นไว้อย่างรีบร้อนโดยส่วนที่เป็นอาหารที่นางรับไปนั้น จู่ๆก็ได้แปลเปลี่ยนกลายเป็นอุจจาระและน้ำเลือดน้ำหนอง ส่วนผ้าที่ใช้นุ่มห่มที่นางได้รับไปมันก็ได้แปลเปลี่ยนกลายเป็นแผ่นโลหะ ที่มีเปลวไฟลุกโชนโดยสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับรุกขเทวดานั้น ก็ถือว่าเห็นจนชินตาแล้ว นางเปรตก็ได้ก้มลงไปเลียกินอุจจาระและน้ำเลือดน้ำหนองที่ได้แปลงมาจากของกินอย่างอร็ดอร่อยและหิวโหย ภาพที่พระภิกษุได้เห็นอยู่เบื้องหน้า สร้างความหดหู่รันทดปนเวทนาที่ได้เห็นสภาพของนางเปรตผู้นี้ ด้วยเหตุผลอันใด นางจึงต้องกลับกลายมาเป็นสภาพแบบนี้ พระภิกษุ จึงได้ลองไตร่ถามรุกขเทวดาไปว่า เหตุใด นางจึงต้องกลายเป็นนางเปรตและของที่มอบให้กับนางจึงได้กลายเป็นเช่นนั้น รุกขเทวดา จึงได้เล่าความจริงทั้งหมดให้กับพระภิกษุฟังว่า เดิมทีนางเปรตผู้นี้ในตอนที่ยังมีชีวิต นางนั้นเป็นภรรยาของเขาเอง แต่ด้วยที่ว่า นาง เป็นคนที่มีนิสัยตระหนี่ขี้งกทำให้นาง ไม่เคยคิดที่จะทำบุญทำทานใดๆซึ่งก็ผิดกับวิสัยของสามีที่ชอบทำบุญสุนทาน และเมื่อนาง ได้พบเห็นผู้คนทำบุญทำทาน นางผู้นี้ ก็จะเข้าไปต่อว่าด่าทอผู้คนที่ทำบุญทำทานนั้น ว่าพวกเขานั้นเป็นคนโง่ บางที ก็ไล่ตะเพิดคนที่ทำบุญเหล่านั้น ไม่ให้พวกเขาทำบุญทำทาน และบาปกรรมที่นางได้ก่อไว้ตั้งแต่ตอนที่นางยังมีชีวิต มัน ก็ได้ตามมาสนองนางเมื่อนางตาย เพราะเมื่อนางได้ตายลงไปแล้ว นาง ก็ได้กลับมาเกิดเป็นผีเปรตดังที่เห็น พระภิกษุเกิดความเวทนาสงสารผีเปรตตนนี้เป็นอย่างมาก รุกขเทวดาเอง ก็อยากหาทางช่วยเหลือนางเช่นกัน จึงได้ถามพระภิกษุไปว่า ท่านนั้นพอจะมีทางที่จะช่วยเหลือนางเปรตผู้นี้ให้หลุดพ้นไป จากสภาพอันน่าเวทนานี้ได้หรือไม่ พระภิกษุ จึงได้บอกวิธีช่วยเหลือนาง โดยให้รุกขเทวดานั้นทำบุญกับพระอริยสงฆ์ หรือพระภิกษุสักรูป เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับนาง ผลบุญอันยิ่งใหญ่นี้ มันก็จะสามารถช่วยให้นางได้หลุดพ้นไปจากสภาพนี้ได้อยู่ และเมื่อรู้ดังนั้น รุกขเทวดา จึงได้นำภัตตาหารที่ดีที่สุดมาถวายแก่พระภิกษุ โดยในตอนที่ถวายนั้น รุกขเทวดา ก็ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับอดีตภรรยาหรือนางเปรตผู้นี้ และเมื่อถวายเสร็จ ผลบุญที่ได้ถวายไปนั้น ก็ได้ส่งไปถึงนางเปรตในทันที เร็วกว่า 5G ในประเทศไทยซะอีก ทำให้นางเปรตผู้นั้น รู้สึกอิ่มทิพย์ และได้หยุดเลียกินน้ำมูดจากบาดแผลของตนเอง สภาพร่างกายของนางก็ค่อยๆดีขึ้น และได้กลับกลายเป็นหญิงสาวสวยดังเดิม ในตอนนี้ นาง จึงมีใบหน้าที่สดใสและยิ้มแย้ม เพราะได้กลับกลายเป็นสาวสวยแล้ว แต่ที่ยังขาดอยู่ก็คือเครื่องนุ่มห่มของนาง ที่ในตอนนี้ ยังเป็นชุดที่ขาดรุ่งริ่ง และดูเก่าทรุดโทรมจนเห็นเนื้อหนังอันอวบอิ่มอยู่ภายใน รุกขเทวดาจึงได้ถวายพวกเครื่องนุ่มห่มนั้น แก่พระภิกษุในทันที และฉับพลันที่เร็วกว่า 5G นั้น เครื่องนุ่มห่มที่เก่าและขาดของนาง มันก็ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นชุดใหม่ถอดด้าม ยังกับเพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆจากสยามพารากอน ในตอนนี้ นางเปรตได้หมดจากสภาพนางเปรตไปแล้ว และนางก็ได้กลายเป็นหญิงสาว ที่มีหน้าตาสวยสดงดงาม ไม่ต่างจากนางฟ้าหรือเทพธิดาแล้ว เมื่อได้รับการช่วยเหลือจากพระภิกษุ ทั้งรุกขเทวดาและเมียของเขา ก็ได้เดินจูงมือกันเข้ามากราบขอบคุณพระภิกษุรูปนี้ และพวกเขาทั้งคู่ ก็ได้กราบลาท่านก่อนที่พวกเขานั้นจะเดินหายเข้าไปในต้นไม้ ซึ่งในตอนนี้พระภิกษุรู้ตัวแล้วว่า ชายหนุ่มที่ได้พบเจอ เขานั้นน่าจะเป็นรุกขเทวดาประจำต้นไม้ต้นนี้ พระภิกษุ ท่าน จึงได้พักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้เป็นเวลาพักใหญ่ และในช่วงรุ่งเช้า พระภิกษุ จึงได้ออกเดินทางต่อไป เพื่อไปยังจุดมุ่งหมายของท่านที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ในตอนแรก
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ